สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการปั้นปลาหมึกจิ๋ว นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีดินค่ะ สีอะคริลิก สีเขียว สีน้ำเงิน สีแดง แล้วก็สีน้ำตาลค่ะ แล้วก็จะมีไม้จิ้มฟันนะคะ พู่กัน เกรียง กรรไกร คัตเตอร์ และก็กาวค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเริ่มต้นจากการขึ้นรูปดินนะคะ เป็นตัวปลาหมึกย่างนะคะ เราจะทำเป็นรูปรีๆนะคะ จากนั้นใช้เกรียงค่ะ หากไม่มีก็ใช้ไม้จิ้มฟันก็ได้นะคะ เจาะลงไปค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำเป็นหนวดมันนะคะ เราจะทำหนวดมันประมาณสัก5เส้นนะคะ เสร็จแล้วก็ประกบกันนะคะ เอาหนวดมาประกบกัน ให้มันเป็นช่อนะคะ ช่อของหนวด ก็ดัดรูปร่างไปด้วยเลยนะคะ ของหนวดปลาหมึกค่ะ ค่ะ เมื่อได้หนวดปลาหมึกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จัดแต่งนะคะ หนวดนะคะ ให้มันมีลักษณะงุ้มลงไปเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็ใช้กาวลาเท็กซ์นี้แหละค่ะ ทาลงไปตรงตัวของปลาหมึกนะคะ ตรงรูที่เราเจาะไว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็นำเอาหนวดที่เราเข้าช่อเรียบร้อยนะคะ ใส่ลงไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำในส่วนของหางของปลาหมึกนะคะ ก็ทำเป็นรูปสามเหลี่ยม ทำแบนๆ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ใช้กาวนะคะ ช่วยยึดติดตัวปลาหมึกกับ ตรงหางของมันค่ะ ใช้ไม้ จิ้มฟันนะคะ เสียบเป็นไม้เสียบนะคะ ค่ะ ตอนนี้ปลาหมึกของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะแต่งโดยการใช้มีดนี่นะคะ บ้างลงไปนะคะ เหมือนกับเรากำลังจะย่างมันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว1ตัวค่ะ ตัวที่2ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็ขึ้นรูปเป็นรูปสามเหลี่ยมก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เจาะนะคะ เจาะตรงส่วนหัวนะคะ ให้มีลักษณะเป็นรูกลวงเข้าไปนะคะ แล้วก็ทำหนวดค่ะ ทำแบบเดียวกันเลย ทำหนวดสักประมาณ5เส้นนะคะ เข้าช่อ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากนะคะ สำหรับปลาหมึก เราจะทำหลายตัว ก็ทำเหมือนกันแบบนี้แหละค่ะ แต่ว่าปลาหมึกอาจจะมีตัวใหญ่ตัวเล็กก็แล้วแต่นะคะ เสร็จแล้วก็ทากาวค่ะ แล้วเอาหนวดปลาหมึกที่เข้าช่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ทำส่วนหางค่ะ ค่ะ แล้วก็ทากาวลงไปในส่วนหาง เอาตัวติดลงไปนะคะ ตัวนี้เราอาจจะไม่เสียบไม้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ใช้คัตเตอร์นะคะ ในการ บั้งลงไปนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะทำเป็นจานนะคะ เราก็ทำเป็นรูปลีก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้นิ้วกดลงไป ใช้เกรียงแต่งนะคะ ทำลักษณะเหมือนกับเป็นจานของ ที่จะใส่ปลาหมึกย่างนะคะ ก็ใช้มือเกลี่ย แล้วก็ใช้เกรียงตกแต่งขอบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้เกรียงนี้นะคะ กดลงไปตรงขอบของจานนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ จะเป็นการลงสีของตัวปลาหมึกนะคะ เราจะใช้สีแดงนะคะ กับสีน้ำเงินค่ะ ผสมกันนะคะ ออกเป็นม่วงๆนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ใช้ดินนะคะ ทำเป็นรูปถ้วยนะคะ ก็ ใช้นิ้วช่วยในการกดลงไปเป็นร่องหลุมของถ้วยนะคะ ตกแต่ง ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะทำส่วนของน้ำจิ้มมันนะคะ เราก็จะเริ่มทำเป็นพริกก่อนนะคะ ใช้สีแดงนะคะ ผสมลงไปในดินค่ะ ค่ะ เมื่อมันเข้าดีแล้วนะคะ เราก็ทำเป็นรูปรียาวๆนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะทำเป็นพริกสีเขียวอีกอันหนึ่งนะคะ ก็ใช้ดินผสมกับสีเขียวเหมือนเดิมค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำน้ำจิ้มนะคะ เราต้องใช้เรซินนะคะ หากยังไม่มีเรซินก็ข้ามขั้นตอนการทำน้ำจิ้มไปได้เลยค่ะ ก็ใช้สีเหลืองนะคะ ผสมเข้าไปนะคะ เพื่อให้มันเป็นลักษณะของสีของน้ำจิ้มนะคะ ใช้เล็กน้อยค่ะ จุ่มไม้จิ้มฟันตรงปลายเท่านั้นเองนะคะ ถ้าใส่เยอะเกินไปมันจะสีเข้มนะคะ แล้วใช้กรรไกรค่ะ ตัดดินนะคะ สีแดงและก็สีเขียวที่เราทำไว้เรียบร้อยเมื่อกี้นะคะ เป็นพริกนะคะ ใส่ผสมเข้าไปตรงน้ำจิ้มค่ะค่ะ เมื่อผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำเอาไม้จิ้มฟันนี้นะคะ เอาน้ำจิ้มใส่เข้าไปในถ้วยค่ะ แล้วก็รอนะคะ รอให้มันแห้งค่ะ ค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือการตัดปลายของไม้จิ้มฟันนะคะ ค่ะ เป็นไงคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ปลาหมึกย่างง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ พร้อมน้ำจิ้ม น่าทานไหมเอ่ย ยังไงนะคะ หากเพื่อนๆนะคะชอบนะคะ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามในช่อง YouTube นะคะ เราจะได้ลงคลิปนะคะ ในการสอนทำของจิ๋วเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ